สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูแจ๋มนะคะ นางสาว Kusuma Rungcam วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเรื่องการอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะ ก่อนอื่นมารู้กันก่อนว่าแผนภูมิรูปภาพคืออะไร แผนภูมิรูปภาพเป็นการเขียนแสดงข้อมูลต่างๆโดยข้อมูลชนิดเดียวกันจะต้องใช้รูปภาพที่เหมือนกันและมีขนาดเท่ากันและต้องมีการกำหนดให้ชัดเจนว่ารูปภาพหนึ่งรูปแสดงข้อมูลหรือแทนสิ่งของจำนวนเท่าไหร่ ต่อไปมาดูส่วนประกอบของแผนภูมินะคะว่ามีอะไรบ้าง จากแผนภูมิที่นักเรียนเห็นในข้างต้นนี้ ส่วนแรกข้างบนสุดจำนวนที่แม่ค้าขายได้ในหนึ่งวันตรงนี้เรียกว่าชื่อแผนภูมิ แล้วรูปภาพที่นักเรียนเห็นว่ามีมะม่วง ส้ม แอปเปิ้ล มังคุด ชมพู่ ตรงนี้เรียกว่ารูปภาพที่แสดงปริมาณของข้อมูลหรือสิ่งของ ต่อไปมาดูข้างล่างสุดเลยนะคะกำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนผลไม้ห้าผล ตรงนี้เรียกว่าข้อความอธิบายว่ารูปภาพแต่ละรูปแทนจำนวนเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเรามาลองอ่านแผนภูมิรูปภาพดูนะคะว่าเราจะอ่านได้ยังไงบ้าง นี่คือแผนภูมิของเรา ตัวแรกบนสุดเลยนะคะจำนวนผลไม้ที่แม่ค้าขายได้ในหนึ่งวัน ต่อไปข้อที่สองอยู่ข้างล่างสุดเลยนะคะนักเรียนกำหนดให้รูปผลไม้หนึ่งรูปแทนจำนวนห้าผล แล้วต่อไปเราจะมาดูว่าผลไม้แต่ละชนิดที่แม่ค้าขายได้ ได้กี่ผลนะคะ ตอนแรกมาดูมะม่วงก่อนนะคะ มะม่วงมีทั้งหมดกี่รูปคะ สี่รูป สิ่งที่เขากำหนดให้คือหนึ่งรูปแทนจำนวนห้าผล ดังนั้นมะม่วงสี่รูปนี้จะได้ทั้งหมดกี่ผลคะ นักเรียนก็นำสี่ไปคูณห้าก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ดังนั้นขายมะม่วงได้ยี่สิบผล ต่อไปมาดูส้มนะคะว่ามีส้มทั้งหมดกี่ลูก มีกี่รูป ส้มมีแปดรูป แต่ละรูปแทนจำนวนผลไม้ห้าผล ดังนั้นเอาแปดไปคูณห้าก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ ก็จะขายส้มได้ สี่สิบ ผล ต่อไปแอปเปิลมีกี่รูปคะ มีอยู่สองรูป หนึ่งรูปแทนจำนวนผลไม้ห้าผล ดังนั้นเอาสองไปคูณห้าก็จะได้เท่ากับ สิบ เป็นข้อที่ห้า ขายแอปเปิลได้ สิบ ผล ต่อไปเป็นมังคุด มังคุดมีเท่าไหร่คะนักเรียน มีเจ็ดรูป เราก็นำเจ็ดไปคูณห้าก็ได้เท่ากับ สามสิบห้า ดังนั้นขายมังคุดได้ทั้งหมด สามสิบห้า ผล ต่อไปมาดูชมพู่นะคะว่ามีชมพู่กี่รูป มีชมพู่รูปชมพู่ห้ารูป ดังนั้นก็เอาห้าไปคูณกับห้าได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ขายชมพู่ได้ ยี่สิบห้า ผล นักเรียนก็รู้แล้วนะคะว่าขายผลไม้แต่ละชนิดได้กี่ผล ต่อไปมาดูขายผลไม้ได้มากที่สุดคือ ผลไม้ชนิดไหนคะ ขายได้มากที่สุด นั่นคือส้มนั่นเองนะคะ ขายได้ สี่สิบ ผล ต่อไปผลไม้ที่ขายได้น้อยที่สุดคืออะไรคะ แอปเปิ้ลนั่นเอง แล้วก็ข้อสุดท้าย แม่ค้าขายผลไม้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนเอาผลไม้แต่ละชนิดมารวมกันมาบวกกันก็จะได้เท่าไหร่ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ผล เอาต่อไปนักเรียนก็ได้รู้จักวิธีการอ่านแผนภูมิไปแล้วนะคะ เรามาลองตอบคำถามแผนภูมิที่กำหนดให้ดีกว่า ข้อหนึ่ง แทนจำนวนหนังสือกี่เล่ม รูปหนังสือหนึ่งรูปแทนจำนวนหนังสือกี่เล่มคะ นักเรียนดูจากข้างล่าง เขาจะกำหนดให้หนึ่งเล่มแทนหนังสือจำนวนห้าเล่ม นักเรียนก็ตอบไปห้าเล่ม ต่อไปนักเรียนมาดูว่าแต่ละเดือนเขาขายหนังสือได้ทั้งหมดกี่เดือนละกี่เล่ม เดือนมกรามีหนังสือ รูปหนังสือกี่รูปคะ มีสามรูป หนึ่งรูปแทนจำนวนหนังสือห้าเล่ม เราก็ได้สามคูณห้าเท่ากับสิบห้า นักเรียนก็เขียนไว้ข้างหลังเอาไว้เลยนะคะ ต่อไปเดือนกุมภามีรูปหนังสือกี่รูปคะ หกรูป เราก็นำหกไปคูณห้าได้เท่ากับสามสิบ ดังนั้นเดือนกุมภาก็จะได้สามสิบเล่ม เดือนมีนา มีทั้งหมดสี่รูป สี่คูณห้าได้เท่ากับ ยี่สิบ เดือนมีนาก็จะได้ยี่สิบเล่ม ต่อไปเดือนเมษา มีทั้งหมดกี่รูปคะ มีเจ็ดรูป เราก็นำเจ็ดไปคูณกับห้าได้เท่ากับสามสิบห้า และก็เดือนสุดท้ายเดือนพฤษภาคม มีหนังสือทั้งหมดกี่รูปคะ มีห้ารูป ห้าคูณห้าได้เท่ากับยี่สิบห้า เราก็ได้จำนวนหนังสือแต่ละเดือนเลยนะคะว่าขายได้เท่าไหร่ต่อไป มาตอบคำถามข้อที่สอง เดือนไหนขายหนังสือได้น้อยที่สุด และได้กี่เล่ม นักเรียนก็ดูตัวเลขที่นักเรียนเขียนไว้ข้างหลัง เดือนไหนได้น้อยที่สุดคะ เดือนมกราคมได้เท่าไหร่ที่เราหาเอาไว้คือ สิบห้า นักเรียนก็เขียนตอบ เดือนมกราขายได้ สิบห้า เล่ม ต่อไปข้อที่สาม เดือนไหนขายหนังสือได้มากที่สุด และขายได้กี่เล่ม นักเรียนก็มาดูแผนภูมินะคะ ว่าเดือนไหนขายได้มากที่สุด เดือนเมษาใช่ไหมคะ แล้วขายได้ทั้งหมดกี่เล่มคะ สามสิบห้า นักเรียนดูที่นักเรียนเขียนไว้ตรงข้างหลังนะคะ ก็จะตอบเดือนเมษายนขายได้ สามสิบห้า เล่ม และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ เดือนมกราคมกับเดือนมีนาคม ขายหนังสือรวมกันได้กี่เล่ม แปลว่าอันนี้เอาสองเดือนมาบวกกัน เดือนแรกคือมกราคม เราขายได้ สิบห้า เล่ม แล้วก็เดือนมีนาคมขายได้ ยี่สิบ เล่ม นักเรียนเอาเดือนมกรามาบวกกับเดือนมีนาก็จะได้ทั้งหมด สามสิบห้า เล่ม ง่ายๆเลยใช่ไหมคะนักเรียน ครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้และทำถูกทุกข้อนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ